ตอนนี้เป็นประเด็นอยู่เลยนะเดี๋ยวจะพาไปเลยค่ะความคืบหน้านะคะหลังคนงานแล้วก็ชาวบ้านรอบโรงงานผลิตอาหารแช่แข็งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเขาอพยพโยวัดมาว่า3คืนแล้วนะหลังพบยังมีกลิ่นก๊าซแอมโมเนียรั่วกระจายออกมาค่ะวอนแรงแก้ปัญหาด้านผู้เกี่ยวข้องค่ะก็ออกชี้แจงเตรียมเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะ ความคืบหน้าเหตุการณ์ก๊าซแอมโมเนียรั่วภายในโรงงานบริษัทนิตซุยประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นโรงงานผลิตอาหารแช่แข็งส่งออกต่างประเทศตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะหลังเกิดเหตุเมื่อช่วงเวลา4 ทุ่มของคืนวันที่27 มีนาคมที่ผ่านมานะทำให้ต้องอพยพคนงานที่พักอยู่ในโรงงานนับร้อยคนนี้ออกมาค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานชาวเมียนมานะพบว่าพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังอพยพชาวบ้านโดยรอบโรงงานนะในรัศมี300 เมตรไปอยู่ที่วัดแม่เตยเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ด้านชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับก็ระบุว่ายังคงได้กลิ่นก๊าซแอมโมเนียอยู่เป็นระยะระยะโดยเฉพาะช่วงกลางคืนครับขณะนี้ไม่สามารถพักอยู่ในบ้านของตัวเองได้เพราะเกรงว่ากลิ่นแอมโมเนียจะมีผลต่อสุขภาพขณะเดียวกันครับตอนนี้ต้นไม้ที่ปลูกอยู่นะบริเวณโรงงานแล้วก็ต้นเรียนของชาวบ้านนะครับก็ใบเนี่ยทยอยร่วงลงมาเรื่อยๆคาดว่าอาจจะเป็นผลมาจากก๊าซแอมโมเนียที่รั่วนะครับชาวบ้านบอกว่าไม่เคยพบไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับช่วงนี้จึงต้องอาศัยอยู่วัดไปก่อนซึ่งแม้จะอยู่ยากลำบากกว่าการอยู่ที่บ้านนะครับและก็สูญเสียรายได้ไปบ้างซึ่งโรงงานและภาครัฐท้องถิ่นก็ได้เข้ามาดูแลในเรื่องของอาหารในทุกมื้อนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาให้จบโดยเร็วเพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับแต่ก็พยายามเข้าใจทางโรงงานที่ต้องไล่แก้ปัญหาไปทีละจุดเพื่อให้คนในพื้นที่และคนงานได้ใช้ชีวิตปกติและเพราะว่าเราเนี่ยต้องพึ่งพากันในการดำรงชีวิตนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
27ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ชาวบ้านหลายคนก็อาศัยอยู่ในวัดและก็เดือดร้อนอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรมั่งเราก็จะได้เตรียมตัวถูกงั้น อาหารการกินก็คือเขาทีมทางนู้นก็เขาทำนะแต่ว่าบางทีก็คือถ้าชาวบ้านคือบางคนก็กินไม่ได้ก็คือไปเอามาเองมั่งอะไรแกงมั่งพอพี่น้องเขาส่ง
ชาวบ้านที่ไม่ได้ประสบภัยเขาก็ยื่นมือมาช่วยเยอะเหมือนกันนะคะ
เขามา ก็คืออาหารการกินก็ไม่ได้อดไม่ได้อะไร
เราก็ขายของอยู่ตรงนั้นเราก็ผูกพันกับโรงงานนั้นแม่ก็ทำงานที่นั่นเราก็ทำงานที่นั่นเราไม่มีทางที่จะทำร้ายบริษัทเราช่วยอะไรได้เราก็ยังช่วยเหมือนการประสานงานของที่อื่นที่เขามีปัญหาเขาก็ทักมาเราก็จะช่วยเราก็จะบอกเนี่ยเหมือนกับบริษัทเขาก็มีความห่วงใยนะเราไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าจะไปทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเรานั่นอะไรเขาหรือเปล่าค่ะ
ขอให้ ตัวแทนของทุกฝ่ายนะครับ
ทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้ามาดูแลพื้นที่พร้อมด้วยนางสาวสุนารีบุญชุบปภ.สงขลาเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่16ตัวแทนโรงงานวิศวกรและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงหลังมีการเข้าไปตรวจสอบในรั้วโรงงานเมื่อเช้าและว่าที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
จากการตรวจสอบของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่16ซึ่งเป็นการตรวจสอบค่าแอมโมเนียนะครับที่ลอยในอากาศบริเวณภายนอกของโรงงานโดยเริ่มตรวจคุณภาพอากาศตั้งแต่ 28 มีนาคมหลังเกิดเหตุจำนวน 8 จุดครับค่าที่ตรวจวัดได้อยู่ที่ 3-5 ppm 29 มีนาคมครับอยู่ที่ประมาณ 3-12 ppm แต่ส่วนของหน้าโรงงานก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับอยู่ที่ 27 ppm นะครับส่วนแหลกว่านะครับช่วงเช้าก็ตรวจได้ประมาณ 2.5 ถึง 6.5 ppm ซึ่งด้านมาตรฐานความปลอดภัยที่แพทย์แนะนำนี่ก็คือต้องไม่เกิน 25 ppm ครับ
สำหรับกระบวนการลดความเข้มข้นของแอมโมเนียค่ะที่อัดอยู่ในห้องหล่อเย็นนะขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กำลังใช้วิธีการเป่าระบายตัวก๊าซเหลืออยู่ประมาณ140ลูกบาศก์เมตรออกมาค่ะพร้อมกับฉีดพ่นฉีดมันน้ำเนี่ยนะเพื่อดักจับไม่ให้ก๊าซเนี่ยแพร่กระจายออกนอกพื้นที่ค่ะส่วนน้ำที่ไหลมาจากมันน้ำซึ่งปนเปื้อนแอมโมเนียค่ะทางโรงงานก็ได้มีการปิดกั้นนะคะไม่ให้ไหลลงสู่ลำรางสาธารณะเนี่ยค่ะแล้วก็นำน้ำที่ปนเปื้อนเนี่ยพักเข้าสู่กระบวนการบำบัดน้ำเสียแต่โดยปกติแล้วค่ะเขาบอกว่าแอมโมเนียเนี่ยจะสามารถละลายกับน้ำได้ดีแล้วก็ระเหยหายไปภายใน3วันนะคะ
ครับ
ทางนี้ค่ะกระบวนการลดความเข้มข้นของแอมโมเนียก็ต้องมีการวางแผนอย่างรัดกุมค่ะเนื่องจากว่ามีการฟุ้งกระจายออกมาเป็นระยะระยะนี่เลยนะโดยภายในห้องที่เกิดเหตุค่ะก็มีก๊าซสะสมอยู่ภายในปริมาณที่มากพอสมควรตรงนี้ค่ะก็จะต้องหารือเพื่อหาวิธีดำเนินการต่อไปด้านวิศวกรจากบริษัทปริทาจำกัดซึ่งเป็นผู้ออกแบบและก็ก่อสร้างโรงงานก็ได้เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างอาคารที่เอ็นเอียงผิดรูปนะเขาก็ระบุนะว่าอาคารนี้ค่ะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กก่อสร้างมาเป็นระยะเวลา17 ปีแล้วค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยตาเปล่าเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่สามารถเข้าไปที่ห้องเกิดเหตุได้ก็พบว่า
ครับ
ฝ้าผนังห้องเย็นค่ะมีอาการทรุดตัวทำให้ตัวโครงสร้างตัวหลังคาเนี่ยหลุดออกมาแต่ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะก็คาดว่าตัวอาคารจะไม่มีการทรุดตัวลงไปมากกว่านี้โดยหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการตรวจสอบโดยละเอียดอีกคนหลังจากที่ว่าปริมาณแอมโมเนียเนี่ยลดลงในระยะที่ปลอดภัยก็ยืนยันนะว่าในระยะนี้หากไม่มีเอฟเฟกต์ภายนอกเข้ามากระทบตัวอาคารก็จะไม่ทรุดตัวอีกแน่นอนระหว่างนี้ค่ะเขาก็ต้องมีการปิดตัวอาคารไม่ให้ใครเนี่ยนะเข้าไปในบริเวณโดยรอบแล้วก็ภายในได้โดยเด็ดขาดไปก่อนนะคะ
ครับ ส่วนกรณีที่ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นนะครับด้านผู้แทนวิศวกรโรงงานยืนยันไม่มีเหตุระเบิดอย่างแน่นอนนะครับเสียงที่ได้ยินมาจากโครงของอาคารที่ยุบตัวนะครับเป็นเสียงของการกระแทกซึ่งอาจจะคล้ายกับเสียงของระเบิดนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางประชาชนโดยรอบและคนงานนะครับนางสาว สโรจน์ดวงมณีผู้บริหารส่วนงานบริหารบริษัทนิตซุยประเทศไทยจำกัดยืนยันว่าจะมีการดูแลเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนอย่างแน่นอนโดยจะมีการสำรวจอีกครั้งเพื่อนำข้อมูลมาดูว่าได้รับผลกระทบด้านใดบ้างนะครับทางด้านการใช้ชีวิตชุมชนสัตว์เลี้ยงสิ่งของรวมถึงสิ่งแวดล้อมและก็นำมาสรุปว่ามีจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะได้ดูแลได้ครอบคลุมรวมถึงพนักงานของโรงงานด้วยนะครับทั้งนี้หากถามว่าแล้วประชาชนจะได้กลับไปอาศัยที่บ้านของตนเองได้ตามปกติเมื่อไรทางก็ต้องมีการตรวจสอบความคุณภาพอากาศอีกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยและต้องใช้เวลาอีกไม่นานนะครับพร้อมกับข้อโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับหลังจากนี้ต้องวางระบบวางแผนกันใหม่เพื่อความรัดกุมไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ค่ะจะมีการสำรวจ 100% อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาข้อมูลมาดูว่ามันมีผลกระทบยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชน เรื่องของคนเรื่องของสัตว์เรื่องของสิ่งของหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาข้อมูลมาประมวลผล เพื่อจะสรุปว่าจำนวนผู้ที่ได้รับความเสียหายหรือผลกระทบ จำนวนเท่าไหร่กี่ครัวเรือนกี่คนแล้วก็ความรุนแรงแค่ไหนหลังจากนั้นถึงจะมาสรุปได้ว่าเราจะชดเชยยังไงนะคะเพราะว่าผลกระทบ ที่เรามองนะคะนอกจากชุมชนคนในชุมชนชาวบ้านสิ่งแวดล้อม จริงๆแล้วมันมีส่วนอื่นด้วยก็คือผลกระทบกับพนักงานแล้วถ้ามองอีกมุมนึงนะคะผลกระทบจากโรงงานนะคะ แต่อันนี้โอเคเป็นหน้าที่ของโรงงานและก็ความรับผิดชอบของโรงงานอยู่แล้วในการที่จะทำตรงนี้นะคะเราไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบเพียงแต่ว่า ก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ
ส่วนอาการป่วยจากผลกระทบของก๊าซแอมโมเนียค่ะทางโรงพยาบาลและก็หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดสงขลานะเขาก็ได้เข้ามาตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ค่ะภายในวัดแม่เตยตั้งแต่วันแรกนะคะก็พบว่ามีผู้เข้ารับการคัดกรองทางเพศเนี่ย178 คนค่ะบางรายเขาบอกมีอาการระคายเคืองในผิวหนังนะคะแล้วก็แสบตามังหายใจติดขัดก็มีค่ะแล้วก็มี2รายนะที่มีอาการหอบหืดกำเริบค่ะโดยภาพรวมส่วนใหญ่นะก็ไม่พบอาการรุนแรงแล้วก็ยังไม่พบความผิดปกติโดยเฉพาะทางระบบทางเดินหายใจค่ะซึ่งหน่วยแพทย์เขาก็ได้จัดรถเอ็กซเรย์ไว้บริการด้วยเหมือนกันนะคะนี่เจ้าหน้าที่ของหน่วยแพทย์นะสาธารณสุขสงขลาก็คือเขาไปตั้งจุดเคลื่อนที่กันเลยเพื่อไปดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนใครมีอาการไรก็เดินเข้ามาได้ทันทีมีอาการหอบหืดเดี๋ยวเขาก็จะให้คำปรึกษา
ครับ ครับ อืม อ่า เพราะว่าอาการเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดหลังจากที่เราได้รับก๊าซแอมโมเนียเข้าไป3วันนะครับหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยมีคนเข้ามาตรวจเรื่อยๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งรถเอ็กซเรย์ไว้รอบริการแล้วนะครับ
มัน